ทดสอบ solar camping นะครับ โซลาร์เซลล์ชุดสำเร็จแบบพกพานะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้า นะครับหรือรถ food truck ที่ต้องการ ระบบไฟไปใช้งานนอกสถานที่นะครับตัวนี้เป็นรุ่นเล็กสุดนะครับของที่ร้าน ตัวนี้จะเป็น solar camping หนึ่งพันหกร้อย นะครับตัวนี้จะมีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ สิบสามจุดสาม โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ วัตต์ชั่วโมง นะครับ อินเวอร์เตอร์ใช้งานได้ต่อเนื่อง เจ็ดร้อย วัตต์ต่อชั่วโมง นะครับ solar charger เอ็ม พี พี ที สิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ นะครับ ใช้สำหรับต่อแผงโซลาร์เซลล์ ไม่เกิน หกสิบ โวลต์ หรือแผง สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ ไม่เกิน หนึ่ง แผง นะครับ พร้อมฟังก์ชันต่ำตัด ต่ำกว่า สิบเอ็ดจุดห้า โวลต์ สั่งดับเครื่องสูงต่อ สิบสามจุดสอง โวลต์ เต็มตัดชาร์จ สิบสามจุดแปด โวลต์ นี่นะครับ มี บี เอ็ม เอส พร้อม Active Balance ในตัว แบตลิเธียม สิบสอง อ่า สามจุดสอง โวลต์ สี่ เซลล์นะครับ หนึ่งร้อย แอมป์ นี่นะครับ ประกอบรัดแบตให้อย่างดี นะครับ พร้อมพัดลมระบายอากาศนะครับ เป็นพัดลมเซ็นเซอร์ทำงานตามอุณหภูมิในเครื่อง นะครับ ไม่ได้ทำงานตลอดเวลา นะครับ อ่ะ วิธีการเปิดเครื่อง เปิดแบตเตอรี่ขึ้น นะครับ เปิดโซลาร์เซลล์ขึ้น เราก็สามารถนำแผงโซลาร์เซลล์มาต่อ เสียบเข้าตัวนี้ได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นช่อง ดี ซี in to out นะครับ ตัวนี้จะรับได้สองทางนะครับ จะสามารถ อ่า เอาอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ แปลงไฟบ้านมาชาร์จ เพื่อใช้งานนอกสถานที่ หรือจะใช้เป็นกรณีที่เราต้องการเพิ่มความจุแบตนะครับ หรือจะพ่วงกับไฟรถยนต์ สิบสอง โวลต์ ตัวนี้เป็น jump start หรือพ่วงไฟรถ ให้ใช้งานได้นานขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับ อ่ะ ตอนนี้เปิดเบรกเกอร์ อินเวอร์เตอร์ก็พร้อมใช้งาน นี่นะครับ พัดลม สิบหก นิ้ว หกสิบ วัตต์ ถ้าเปิดพัดลมตัวเดียวนะครับ ชุด control ตัวนี้จะจ่ายไฟได้ประมาณ สิบห้า ชั่วโมง นะครับ โดยประมาณนะครับ พัดลมหนึ่งตัว สิบห้า ชั่วโมง ถ้าใช้งานร่วมกับอย่างอื่น กำลังวัตต์เพิ่มขึ้น ชั่วโมงก็จะลดลงนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าอุปกรณ์เรากินไฟกี่วัตต์นะครับ ให้พลิกดูที่หลังเครื่องจะมีบอกไว้ แล้วนำมาลบกับกำลังวัตต์สูงสุดที่ แบตเตอรี่นะครับ เก็บได้นะครับ นะครับ ตัวนี้สามารถใช้หม้อหุงข้าวนะครับ หนึ่งลิตร สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ได้ นะครับ ชาร์จมือถือหลอดไฟพัดลม คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก แล็ปท็อปนะครับ พวกนี้สามารถใช้งานได้ นะครับ ครับ น้ำหนักประมาณ ยี่สิบห้า กิโลนะครับ สามารถยกขึ้นรถได้นะครับ ตู้เป็นตู้เบอร์สอง นะครับ ขนาด ห้าสิบห้า สี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ ยี่สิบห้า นะครับ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ นี่เราก็เปิดปิดสวิตช์ด้านหน้า พร้อมมีตัววัดโวลต์บอกสถานะแบตตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีพัดลมในตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ระบายความร้อนออกมานะครับ พัดลมอินเวอร์เตอร์จะดูดอากาศเย็นเข้าไปนะครับ ภายในเครื่อง แล้วพัดลมตัวที่สองจะดูดความร้อนภายในตู้ออกมานี่นะครับ ตัวนี้ยังไม่ทำงานเพราะว่าอุณหภูมิยังไม่ถึงนะครับ การใช้งานก็จะค่อนข้างเงียบนะครับ เพราะว่าเป็นอินเวอร์เตอร์ pure sine wave นะครับ ลมแรงนะครับ มอเตอร์เดินเรียบ หลอดไฟไม่มีเสียงจี่ฮัมนะครับ ถ้าเป็นแบบธรรมดามันจะมีเสียงจี่ในหลอดไฟนะครับ แบบ modify ธรรมดาจะไม่เหมาะกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บางอย่างนะครับ ที่ไวต่อสัญญาณรบกวนนะครับ สนใจสอบถามได้ครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สอง สี่ ห้า เก้า ห้า หก